มาสนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand All Star นะครับ ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม HD ของเราครับแหมบอกเลยว่าสนุกมากๆ
ยัง
อะไร
ยังไม่มาอีกเหรอ
อ๋อจ้าจ๋าเหรอ
คือนี่คัดคัดคัดคนตกรอบไปแล้วเหรอครับ
ยังยังเราเราอยู่ได้แต่ว่าบางทีเวลาเข้าน้ำเราก็ปล่อยเขาเข้าไปกันนานๆเราเล่นกันเหมือนปาร์ตี้ที่บ้านอุ้ยมาแล้วขอเสียงปรบมือดนตรีมา
เป็นเหยื่อได้ไงวะ
ไม่ไม่เดี๋ยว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 จ้าจ๋ามาแล้วเราเลิกกองเหอะ
เดี๋ยวสิเขาอยู่แล้ว
แต่ผมชอบนะปกติคนมาช้าเพราะว่าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเดินมาแบบเจียมเจียมอันนี้เดินเดินมาเหมือนนางพญาเขาเข้าใจอะไรผิดปะวะ
เขาไปเอาเข็มกัดเฉยๆใช่ป่ะ เข็ม เข็ม เข้าทางจริงๆเอออ่ะก่อนการแข่งขันวันนี้ต้องถามคุณมิกครับ
ครับ
คุณพ่อลูกสามมีวิธีการเลี้ยงลูกแต่ละคนอย่างไรบ้าง
มันยากนะพี่วินผมว่าอะอย่างกิกก็น่าจะรู้พี่ก็น่าจะรู้เวลาเรามีลูกกับลูกแต่ละคน character นิสัยก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
บางคนดุนิดเดียวเขาเข้าใจบางคนต้องพูดแล้วพูดอีก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันผมว่าเราหน้าที่เราต้องปรับตาม character ลูกมากกว่า
ใช่แล้วแบบเวลาเลี้ยงลูกตัวเองแบบนี้แล้วเลี้ยงลูกคนอื่นเป็นไงฮะ
ส่วนใหญ่เราจะทะนุถนอ
มีเคิร์ฟมีเคิร์ฟ
โอ้ยอ่ะมาต่อกันเลยครับเกมเกมนี้นะครับต้องรวดเร็วในการวาดภาพกันนะครับคู่แรกของเรานะครับคุณเชียร์กับคุณมิกเป็นคนวาดและแอรินกับกิกนะตอบครับเชิญคนวาดอยู่ข้างผม
อ๋อแล้วแอร์
นักวาดมือไว หมวดที่พวกคุณจะต้องเล่นกันก็คือสิ่งที่เห็นได้ตามร้านสะดวกซื้อครับ
โอ้โห
มีอะไรบ้างที่ร้านสะดวกซื้อวาดให้ชัดเรามาดูงานศิลปะของพวกเขา พร้อม นี่แน่
โอ้ย
กล่องไอติม
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เออไข่
ไปเลย
กิโล ตาช่าง
ช่างแป้ง
คล้ายๆครับคล้ายๆ
เขาเรียกว่าอะไร
เกมอะไรวะ
แคชเชียร์
มีคำว่าช่างครับ
ช่าง
ช่างอะไร
ช่าง
ช่างอะไร
ช่างน้ำหนัก
ช่างกิโล
อะไรนะ
ช่างช่างน้ำหนัก
เออ
มีคำว่าช่างน้ำหนัก
ช่างน้ำหนัก
เครื่องชั่ง
เครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องชั่งน้ำหนัก
ไปแล้วครับ
เออ
ร้านสะดวกซื้อมี
ข้างหน้าไงข้างหน้าไงข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องชั่งน้ำหนักบางคนหยอดเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชั่งน้ำหนักกันที่ร้านสะดวกซื้อ
เป็นอย่างเงี้ย
โอ๊ยตายแล้ว
ให้แอรินวาดด้วยเนี่ย
โอ๊ย
เราเห็นสิ่งใดครับที่ร้านสะดวกซื้อพร้อม เริ่ม
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แอลิน
เป็น
ดูดี
เป็นตุ๊กตา
แอลินดีมาก
ตุ๊กตา
เดี๋ยว
แมวกวักนางกวัก
มด
ตุ๊กตาญี่ปุ่นกวักแมวแมวเป็นสัตว์
หมาครับถูกต้อง สุนัข อยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ
อ๋อหมานอนหมา
หมานอนแช่แอร์ไง
ไหนผมขอดูหมาตัวแรกของคุณหน่อย
ใช่คุณบีม
หมาพี่กิ๊ก
หมาเนี่ยหมาอะไรวะยืน
เมื่อกี้มีคนตอบมดด้วย
เดี๋ยวผม
พี่นั่นแหละตอบ
ขอทำความเข้าใจ
พี่ตอบมดก็ตอนแรก
คือไม่ใช่ของที่ขายข้างในด้วย
นึกว่ามาสคอต
เรา
อันนี้สองอย่างนี่คือข้างนอกอย่างเดียวเลย
เราสิ่งที่เห็นได้ตามหน้าร้านสะดวกซื้อ
หน้าร้าน
ใช่
อ๋อหน้าร้าน
ของขายในร้าน
สรุปว่าคุณใหม่ได้ไปนะคะแนนนะฮะอ้าวหน้าร้านสะดวกซื้อเจออะไรกันอีก พร้อม เริ่มครับ
โอ้โห
เอ้ยใหม่อย่ามองใหม่อย่ามอง
อ๋อนี่มีบอกเขาด้วย
เครื่องซักผ้ารถเข็นรถเข็นลูกชิ้น
รถขายผลไม้
รถ
เอ่อรถก๋วยเตี๋ยวชายสี่มีเกี๊ยว
ก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่รถ
รถบะหมี่ถูกต้อง รถบะหมี่ครับ
ไปได้ยังไง
ก็นี่ไงดูเนี่ยเขาว่า
ดูได้ดูได้ดี
เอออันนี้ก็มีรถแล้วก็มีล้อนี่ก็คือบะหมี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมไม่ดูของตัวเอง
อันนี้ไม่รู้
อะไรไม่รู้ดูไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้ดูไม่รู้เรื่อง
เขาไม่สนใจกฎเขาสามารถมองข้ามมาได้อันนี้ว่าดี
ผ่านอย่างนี้ได้ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ร้ายมาก
เออนี่นี่ตีมอะไรคะนางร้ายตัวโกงก็โกงโกงทุกเกมเลยโกงโกงทุกเกมเลย
อ่ะสรุปว่าจ้าจ๋าได้ไป เพราะฉะนั้นคุณบีมคุณจ้าจ๋ามาวาดครับเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณเชียร์กับคุณมิกเป็นคนตอบครับ อันนี้ง่ายหน้าร้านสะดวกซื้อนะพร้อมไหมพร้อมแล้วไป
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยตายแล้วเลยเหรอ นี่ไงพี่บีม
พี่บีมห้ามมอง
เอาก็ตุกโกงไงพี่บีมห้ามมองวาดแต่ไม่เห็น
อะไรวะแผงลอตเตอรี่
ถูกต้อง
อุ้ยคุณเชียร์รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยเชียร์รู้ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวเชื่อมาจากไหนเนี่ย
ฮะ
ใช่ใช่ รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
ไม่ช่วยดูรูปพี่พิมพ์ด้วยขนาดมอง
อันนี้
กำลังคิดว่า
เห็นเป็นใบเห็นแบบว่า
เตียงนอน
นี่นะอันนี้คืองานศิลปะที่สวยนะครับไม่เห็นมองไม่เห็นวาดปุ๊บออกมา ดีมากอันนี้หันขึ้นมาแล้ววาด
ไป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 
โอเคสรุปคุณเชียร์ได้ไปนะตะกี้นะอ่ะต่อไปนะครับก็เป็นคุณเชียร์กับ กับกับคุณมิกนะครับมาเป็นคนวาดแล้วก็คุณแอรินกับคุณกิกครับเป็นคนตอบครับ
ชอบจังเลย
โอ๊ย
อะไรอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อจินตนาการนะครับเราเคยไปกันทุกคนแล้วพร้อม เริ่ม
อุ้ย
อันนี้ง่าย
โอ้ เห็นไหมแอบมองกัน
เอ ที เอ็ม กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดฝั่งนู้นได้
เหมือนอ่ะนี่กล้องนะ
ดูป่ะไหนไหนดูดิดูรูปดิโอ้นี่กล้อง
กล้อง
อันนี้ดีมากเลยเป็นกล้อง
อันนี้อยู่
เก่งอะเก่งอันนี้
เก่งเลย
คือเรารู้ใช่ไหมคะแนนเรานำมากอ่ะเวลาเราเล่นเราเล่นออกทีวีอย่าให้มันอย่าอย่าให้มันดูแย่มากคือต้องแบบ
ต้องถามว่ามาทำไมคะ
เอาตรงๆว่า
เก่งอะมันช่วยไม่ได้
หาตังค์จ่ายค่าเล่าเรียนลูก
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อ่ะตะกี้คุณแอรินได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปครับตะกี้ใครคู่แอริน
พี่กิกค่ะ
พี่กิกอ่ะพี่กิกคุณแอรินมาวาดนะครับแล้วคนตอบก็คือคุณใหม่และคุณโกครับ
ประมวลยังยากเลยตอนเนี้ย
ทิ้งก่อนไหมมันยังติดอยู่
พร้อมหน้าร้านสะดวกซื้อมีสิ่งสิ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อะไรเล็กๆเล็ก
เอ ที เอ็ม
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น
อ่าลูกชิ้นปิ้ง
คนขายลูกชิ้นครับ
ขายลูกชิ้น
ไหนอ๋อนี่เขาพยายามจะวาดไม้เสียบลูกชิ้นอยู่แล้วนะฮะ
แต่ลากไม่ตรง
ลากไม่ตรงก็เลยเอ่อกลมๆไม่อยู่นี่
นี่คนมาเลย
โอ้นี่วาดชัด
มีคนแล้ว
มีคนด้วยแล้ววางขาย
เห็นเป็นโต๊ะแล้วก็มีลูกชิ้นวางอยู่เป็นหยุ่ม
เฮ้ยพวกเราเวลาเราตอบอะเรามองฝั่งนี้ไว้
สงสัยพึ่งกันเองไม่ได้
เออพึ่งกันเองไม่ได้ละ
แอรินนี่เขาวาดได้ถึงขนาดแบบใหม่ได้กลิ่นลูกชิ้นที่เขาใหม่ได้กลิ่นลูกชิ้นที่เขากำลังแบบ
ทำไมทำไมกิกทำแบบนั้นไม่ได้ทำไมต้องวาดวาดให้เขาได้กลิ่นดิวาด
เดี๋ยวอย่าไปว่ากิกได้กลิ่นได้ไงวะ
เพราะคนมันหิวไงคนมันหิวอ่ะเปลี่ยนที่นะครับคนต่อไปครับก็คือคุณใหม่กับคุณโกมาวาดจ้าจ๋ากับบีนเป็นคนตอบ
มามามา
อันนี้ยาก
อุ้ย
แต่แล้ว
อันนี้ยาก
ทำได้
พร้อมนะ
ได้อยู่แล้วแหละ
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเริ่ม
โอ้โห
คน
คน
ห้ามพูดครับ
คนกินเหล้าคน
คนคน
คนขอทาน
ขอทาน
ขอทานฝั่งนู้นก่อน
เขาได้ยินเราพูด
ใช่
ยอด
เขาเนี่ยจ้าจ๋าได้เก่งมากมองภาพเฮ้ยใช่มีนี่
อะไรอ่ะ
มีขันมีคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ๊ะคืออะไรนะไอ้มิกกระซิบขอทานตอบขอทานโอ้โหได้คะแนนเลย
ต้องถามจ้าจ๋าต้องถามว่า
จริง
ต้องถามว่าข้อนี้ได้เพราะว่าคนนี้หรือว่าคนนู้นอีก
ได้เพราะว่าคนนี้
เก็บทุกเม็ด
ผมนั่งอยู่นี่นะองศานะ
เออพอดี
ขอทานขอทานไอ้นี่หันมาก็อะไรนะอะไรนะอะไรนะไอ้นู่นเราไปกินแล้วอะไรนะ
อันนั้นเขาอ่านปากเก่งนะครับอ่ะเรียบร้อยจบเกม คุณผู้ชมครับสิ่งปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นในรายการของเรา นางร้ายของเราทั้งสี่แซงไปอีกเป็น สิบสามต่อห้า
แน่ของแน่
แต่เกมต่อไปเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะมันต้อง action เราจะย้ายไปหลังบ้านของผมนะครับกับเกมยิงปั๊บรับบอล
เกมนักวาดมือไวเป็นเกมที่สองซึ่งบอกเลยว่าผู้ชายทักษะในการวาดรูปเก่งกว่าผู้หญิงเยอะด้วยความเป็นผู้หญิงเราก็ยอมไงเขาขโมยโดยการดูรูปฝั่งผู้ชายที่วาดชัดก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไป สุดท้ายแล้วเราด้วยความเกรงใจเป็นสุภาพบุรุษก็เลยปล่อยให้ผู้หญิงเขาชนะไปอีกเกมหนึ่ง